ยืนได้วะเถอะ
โอ้
ครับยืนได้พร้อม
ยืนได้ของแท้เลย เดี๋ยวนะนะ
แข็งแข็งแรงโฆษณาให้พร้อมเลยแข็งแรง
โอ้โหจะแข็งแรงบ่แข็งแรงเอาเบิ่งเอาโดดดิ สุดยอดอีหลีครับเนี่ย
สิบกิโลสิบกิโลสุดได้สบายครับ
โอ้มันแข็งแรงอีหลีนะครับเนาะเชิญเบิ่งพี่น้องครับผม แต่แข็งแรงบ่แข็งแรงเนี่ยแล้วยืนเบิ่งให้เบิ่งได้ครับเนี่ย <laughs> อันที่ยืนอยู่นี่จะบาทครับเนี่ย สองร้อยยี่สิบ สุดยอดเลยครับ เอ่อสวัสดีครับผมคุณพ่อครับ
ครับ
อ่ามองที่เฮาอยู่นี่อยู่ไสครับเนี่ย
บ้านบัวครับ
บ้านบัว
ครับ
อันอำเภอ
บ้านบัวตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ
ครับ
อ่าคุณพ่อสุวรรณใดครับผม
สุชัยครับ
สุชัย
ครับ
เอ่อที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ สานสุ่มบ่ครับ
ครับผ่านถึง
อืมสานมาโดนหรือเปล่าครับที่นี่
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับ
เอ่อที่เฮาสานนี่เป็นซุ้มเอ่อสุ่มไก่
ครับผมไก่
โอ้
ทั้งไก่ตีทั้งไก่ธรรมดาแหละ
ว่าครับ
ครับ
แล้วสานแล้วเฮาก็เอามาตั้งขายอยู่หน้าบ้านเลยป่ะครับ
บางทีเพิ่นก็มารับเอากันครับ
มารับเอา
ครับ
ตอนมองเลย
ครับบางทีเพิ่นมารับเอาเขาไปทั้งอำเภอหนองบัวแดง
อ๋อ ที่ว่าผมเห็นร้านจักสานนี่สิแม่นบ่จากนี้ไปน้ำเงินบ่
อันใดครับ
ร้านที่ว่าเขาเจ้าขายเครื่องจักสานในหลายไหม
อันนั้นเพิ่นเอามาส่งครับรถไงครับรถไงเอามาส่งจากบ้านเมืองเก่านะ
บ่ อืม
เดี๋ยวผมก็ไปส่งเพิ่นให้กัน
เอาไปส่งเพื่อน
ครับ
ซุ่มที่เฮาเฮ็ดนี่อันละจักบาทครับ
ครับ ผมขายสองร้อยยี่ครับเอาไปส่งเพิ่นก็สองร้อยยี่แหละแต่ว่าเพิ่นขายสองร้อยห้า
แล้วแต่เพิ่นที่ไปต่อแต่ว่าเฮานี่จากนี้คือแรงนี่คือสองร้อยยี่สิบบาท
ครับแล้วแต่เพิ่นต่อ ครับ ครับ
ต่อซุ่ม
ครับต่อหลังนี่แหละ
มาในอันซุ่มอันหนึ่งนี่ใส่ไม้ไผ่หลายป่ะครับ
มันก็ประมาณสามลำครึ่ง ถึงเกือบสี่ลำนะครับ
สามลำครึ่ง
ครับไม่ไม่หวก
ใส่เป็นไม้ไผ่อัน
ไม่หวกครับไม่หวก
ไม้ไผ่หวก
ครับไม่ลวก
โอ้ ไม้ไผ่นี่เฮาอัน ปลูกเองป่ะครับหรือว่าซื้อมา
ว่าครับไม่ไผ่ผู
ผู้
ครับ
โอ้เอาเอามาแต่ผู้
ครับจ้างคนลำละสิบบาท
อืมเฮาจ้างเพิ่นตัดมาลำละสิบบาท
จ้าง ครับ
แล้วบัดนี้เฮาก็มาเหลาอันเฮ็ดอันติ้วเนี่ยป่ะครับ
ครับ
ว่านี่ก็จะได้ซุ่มอันหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนป่ะครับ
ก็แล้วแต่มือครับบางมือก็ได้สองบางมือก็หลังกว่าบาง ก็บางทีก็ สามหลังต่อสองมือแบบนี้แหละครับ
สามเคลื่อนหลังป่ะครับ
ครับเอื้อนหลัง
สามหลังต่อสองมือ
ครับ
อืมก็ได้ต่อสองอันก็ได้อยู่เอ่อสี่ร้อยสี่สิบบาท
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เป็นอาชีพเสริมป่ะครับ
ครับอาชีพเสริมจากหลังจากเฮ็ดให้เฮ็ดนานแหละครับ
เป็นไฮนะ
ครับ
ทางบ้านเฮานี่เขาเจ้าเฮ็ดหลายบ่ครับสานสุ่มเนี่ย
บ่ครับแต่ก่อนมันมีกลุ่มจักสานอยู่นี่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นเบิดอายุไขเพิ่นหมดแล้ว
อืม ครับ
ครับเพิ่นก็ล้มเลิกกันเหลือตั้งแต่ผมกับมาสานคนเดียวผมแล้ววันนี้
โอ้เฮ็ดอยู่นี่ล่ะติ
ครับ
บ่ได้อั่นจะเลี้ยงไก่ตี
ครับ
อยากได้ซุ่มกามาเบิ่งเอาอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับมาเบิ่งผู้เพิ่นอยากได้ตามเพิ่นมาสั่งก็มีว่าเอาหลังน้อยหลังใหญ่เอาที่หรือห้างแบบนี้ก็มีครับ
แล้วแต่ได้เลยเฮาเฮ็ดตาม
ครับตาม
ขนาดเลยบ่ครับ
ตามเพิ่นบอก
อันนี้เฮานี่เป็นนั่น
อันอันนี้ปกติครับแบบนี้
แบบเนี้ย
ครับ
เป็นไร่ไร่อัน อันนี้เขาเอิ้นว่าไร่ทีหรือไร่ห่างกันเนี่ย
ขัดธรรมดานี่แหละครับนี่ ไร้ขัดธรรมดา
ไร่ขาดธรรมดา
ครับไอ้พวกข้าวหลามตัดมันมันแพงมันเฮ็ดยากเพราะอยากเฮ็ดปานใด
มีไร่ขลามตัดอีกความบ่
ครับ เพิ่น
มานี่การสานนี่หม่องยากมันอยู่ไสครับอยู่ปลายมันบ่ ตอนขึ้นรูปบ่
มันก็ ครับมองเริ่มต้นก้อนนั่นแหละครับ
เริ่มต้นก็
ครับคอปากมัน
อืมเริ่มต้นก็ปาก
ครับว่าสานลงไม่ได้สามสี่รอบนี่มันก็ง่ายแล้วครับวันนี้
รถหลายนะครับเนาะ
ครับ
แล้ว อุปสรรคในการสานนี่สิเนี่ย เขามีอย่างเนี้ยครับหรือว่าไม่ขาดตลาดบ่หรือว่านั่นบ่
ไม่ก็บางที่ขาดก็ไปแบกเอง
ไปตัดเอง
ครับ ส่วนมากก็จ้างเพิ่นละลำละสิบบาท
ครับ
ครับ
พอดีของการสานซุ้มที่พอเห็นมานี่คือ
มันก็มี พอดีการซุ่มมันก็มีรายได้ประจำมื้อแหละครับพอได้ใช้ชีวิตประจำวันไป
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็น รายได้ต่อมื้อเนาะ
ครับ ดีป่ะครับสานซุ้มมาเนี่ยก็เป็นรายได้ดีเนาะ
ครับ มันก็ดีกว่าขายเข่าพุ่นละ
เดี๋ยวมาขายเขา
ครับเฮ็ดนาปีนึงขายเข่าบ่ได้พอสองสามหมื่นซ้ำ
<laughs> ได้เดือนหนึ่งได้หลายป่ะครับปีหนึ่งเนาะ
ครับปีนึงก็ นั่นแหละครับเป็นแสนหมดละ
ได้นะ
ครับ
แต่สานซุ้มซื้อเนี่ยได้เป็นแสนมาเลย
ถ้าเจ้าคิดว่า เอามือละขันต่ำเนาะ
ครับ
ขันต่ำมือละสามร้อยเฉลี่ยมือละหลังครึ่งนี่
ครับ
กับสามร้อยเดือนนึงก็ เก้าพันแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้สิบสองเดือนมันเป็นตัวใดวันนี้
ก็ได้เป็นแสนละที่สานซุ้ม
ครับ
โอ้เป็นอาชีพที่ว่าได้หนามองขามนะครับเนาะ
ครับ แต่แต่มันก็มีไงคือว่านั่นแหละ
เมื่อยป่ะครับ
ครับมันสิปวดน้ำคอน้ำนี่ครับ
มันเก่งป่ะครับ
ครับมันเก่ง
โอ้ย้ำข้าวสารนี่คือ
ย้ำย้ำสารยังไง
เก่งมือ
นี่ย้ำย้ำ
เอาย้ำย้ำมันจักเนี่ยป่ะครับ
ครับจากตอกนี่แหละมัน
มันเก่งมือเนาะ
ครับมันเก่งไงมันสิล่าน้ำคอต่อ
อืมเห็ดไปน้ำเศร้าไปน้ำละทีครับ
เดี๋ยวนี่แหละปี <laughs> น้อยเนี่ย
บ้านนี้ฮะที่ มีภูเขาอยากสั่งเคยเคย มันเป็นคนใหญ่อย่างไรเนาะมันอันใหญ่เนาะ
เพิ่นมา เพิ่นก็พูดแล้วเอาไปเทียละยี่สิบหลังมันก็ปิกอัพมาใส่เทียก็ครับน้องเทียเพิ่นเก่าไอ้พวก
โอ้คนมาเอาเต็มเลยเห็นปะ
รถตู้ตู้ที่เพิ่นใส่ของขายอ่ะครับที่เป็นตู้ยังไงหกล้อ
ครับ อืม
ครับมาใส่ เพิ่นก็เอาเข้าพุ่นละแต่หนองบัวแดงมันก็มีราคาแต่พุ่น
ครับ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยอ่ะเพิ่นขายอ่ะ
แต่ถ้าเพิ่นสิไปต่อแล้วเนาะ
ครับแล้วแต่เพิ่นสิไปตัว
บัดนี้อันถ้าผู้เขาเบิ่งช่องทางอยู่นี่เนาะเขาอยากได้ซุ่มสิเขาอยากอ่าโทรมาสั่งมาอย่างนี้พอพอพอมีเบอร์โทรป่ะครับ
มีกับมีจะอยู่น้ำเมียหมดแหละครับ
อ่าเดี๋ยวผมเอาไปขอแล้วมาขึ้นให้นะครับเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณครับที่ให้มาเอ่อถ่ายซุ่มนะครับอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะสวัสดีครับผม